ค่ะสวัสดีค่ะขณะนี้เรากำลังเดินทางนะคะ ไปแจก ข้าวกล่องกับน้ำขนมนะคะ กำลังเดินทางนะคะ
บ่หลายดอก
ช่วงที่เดินทางก็มีน้ำนิดหน่อยนะคะ น้ำนิดหน่อย อันนี้เป็นสองฝั่งทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะคะ กำลังจะเดินทางค่ะ
มอเตอร์ไซค์จะได้เฮ็ดจังได๋แหละเนาะ
ขณะนี้
ขณะคอยมีน้ำแล้ว
คาราวานเรากำลังเดินทาง มุ่งสู่บ้านเหมือดแอ่นะคะ ไงง่องเลย ออฟโรดจริงๆ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ตัดใหม่ระหว่าง ดงฟ้าละงึมบ้านท่าเพิง จะไปบ้านท่ากลาง แล้วค่อยเลี้ยวไปบ้านเหมือดแอ่ ระยะทางประมาณห้ากิโล
เดี๋ยวจะเอาคลิปมาต่อกัน ให้ที่ต่อ
รถเสบียงอาหารเราได้นำหน้าไปแล้ว เราเป็นหน่วยคุ้มกัน ตามหลัง ตอนแรกเราจะรอรถของทหารจะพานำอาหารไปส่งบ้านเหมือดแอ แต่คิวทหารยังไม่ว่างยังไม่กลับมาเราก็เลยจะดำเนินการนำรถออฟโรดเราออกเดินทางเอง มุ่งหน้าสู่บ้านเหมือดแอค่ะแอเป็นบ้านที่อยู่ เลยจากตำบลเจ้าท่าออกมาประมาณ ห้ากิโลเมตร วันนี้ระดับน้ำได้ลดลงนิดหน่อย
ที่ มันมันเนาะนี่เขาจะเรียนน้ำ
แต่เราก็ต้องลุยเข้าไปลุยน้ำเข้าไปค่ะ ระวังหลุม
จะบอกลบไหม ลบ
หลุมหลุม
ลบลบแฮงถึกหนักกว่าเขา
หลุม
เอ้ยที่ตกซ้ำเขาหัวสักแล้วเขาเอาลบมัน ลบมันมันก็รับตาขี้เนาะไม่เห็นเนาะ เขาตกคำนี้เจ้าของมันมันสิไปดีมันตกหลายกว่าเขา
บอกให้ลง
ยังจะ
ย้อนบอกให้ลบแล้ว
ลบหลุม
วันนี้ทราบจากผู้ใหญ่บ้านบอกว่าน้ำได้ลดลงประมาณอีก สามสี่ วันก็คงจะลดลง ปริมาณปกติ
นี่ขนาดรถยังท่วมรถอยู่
ขนาดรถยังท่วม <laughs> คงประมาณหัวเข่านะคะ
โอ้ยังสิบ่ต้องถารถทหารแล้วนี่
น้ำ
มันบ่แม่นบ้านเหนือแอร์เด้บ้าน
นำประชาสัมพันธ์ไปยังผู้มีจิตศรัทธานะครับ
บ้านหนองมะเกลือ
อ๋อบ้านหนองมะเกลือนะนี่
เออนี่ละบ้านเหมือนแอร์นี่
ทางเข้าบ้านเหมือดแอ
อันนี้บ้านหนองมะเกลือ
แล้วกัน
เขาก็มาแจกหนองมะเกลือน้ำก็ได้กันค่ะ กับเขาเขากินแรงก็ได้เพราะว่าใส่ถุง
รู้สึก
ต้องหัดเอาให้กองสร้างดีใจหลายกองสร้าง
โอ้บ้านหลังมีแต่บ้านหลังสวยๆงามๆ
นี่จะเล่นน้ำด้วย
ถามอยู่ว่ามีแต่คน
โอ้ ยบรรยากาศสนุกเอ้ยบรรยากาศ
มวนบ่ลูก
มาตอกพาลูกไปทะเลยากเลยวันนี้
มวนมวนมวน
สังเกตว่าจะมีเด็กออกมาเล่นน้ำกลางถนนนะคะสมมุติว่าเป็นทะเลวิกฤตเป็นโอกาส ทะเลหน้าบ้านค่ะ
เป็นไงจ้า สู้สู้จ้า แม่จ๋า
โอ้ยอีแม่ระวังจักรยาน
ส่วนมากจะท่วมถนน บ้านที่สร้างใหม่ก็จะ
บ้านนี่สูงอยู่เฮียนน่ะสูงแต่ว่า
ถมดินสูงขึ้น ระดับน้ำก็จะไม่ถึงท่วมไม่ถึง
โอ้ยเป็นใจจ้า
แต่บ้านที่สร้างมานานแล้วก็จะ
อาสู
มีน้ำเข้าไปในบ้านนะคะ
โอ้ยบ้านบ่ท่วมบ้านบ่ท่วมบ้านสูงอยู่กินข้าว
สูงเยอะ
โอ้ยบ้านในเขา
กันยังแม่ อ่ารถติดนะคะรถติด
ทานน้ำใจก็หลั่งไหลเข้ามาทำให้รถติดนะคะ ของคณะเราก็ประมาณห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าคัน ห้าคันค่ะ
หับแล้วอ้าเพิ่นเอาเรือมาหับตัวนั้น
อ่า
ไปได้บ่ล่ะ
มันมีร่องมีหยังบ่ล่ะสาย
มีมีมี
เออ
บายบาย
โอ้ขนมขนมขนม
บายนะลูกบายเออร้องให้ลูก
หนูหนูมาขนมลูกมาขนม อ่ะลูกอ่ะ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดี เมือดแอร์แล้วนะคะ มาถึงบ้านเมือดแอร์แล้วนะคะ ในบ้านเมือดแอร์นะคะ น้ำ น้ำเยอะมากนะคะ นี่กำลังจะขนของลงนะคะ จะขนของลง อันนี้ทีมบ้านน้อยพัฒนานะคะสมทบ สมทบขนมน้ำ นะคะ นมนะคะของกินต่างๆนะคะ อันนี้ของเรานะคะ มีข้าวกล่องสามร้อยกล่องนะคะน้ำขวดใหญ่สี่สิบแพ็คนะคะเอาคนสวย กำลังขนลงนะคะทีมงานนะคะอันนี้ทีมเวิร์กนะคะ ไปไหนไปด้วยกันนะคะ ซึ่งเราก็ได้มีขบวนของเรานะคะสามสี่ คันตามกันมานะคะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการมอบของนะคะแล้วก็ มอบให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะเพราะว่าร้อยห้าสิบห้าหลังคาเรือนนะคะ ซึ่งเยอะมากนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะไปได้ทุกหลังคานะคะเพราะว่า เราอาจจะไปอีกหนึ่งหมู่ ค่ะอีกหมู่หนึ่งนะคะเราจะไปบ้านหนองมะเกลือด้วยนะคะ เอาบ้านเบือดแอร์มีสองหมู่นะคะเราจะไปอีกหมู่หนึ่งนะคะ จ้า อ๋อโอเคนะคะอันนี้ทีมงานทีมเวิร์กทีมเวิร์กนะคะทีมเวิร์กเรานะคะ เดินทางด้วยกันนะคะ ทีม เสื้อแดงนะคะทีมเสื้อแดงนะคะ เราจะเก็บลงนะคะจ้า เดี๋ยวอีกหมู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะไปมอบอีกหมู่หนึ่ง จ้าโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบสองนะคะ